กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผมนะฮะช่วงนี้คือช่วงข่าวพาไปเป็นช่วงที่จะมาเล่าข่าวเก่าครับเก่าที่เก่าจริงๆนะและนำข่าวนั้นมาขยายความในรูปแบบของคุณพระช่วยครับ
แขกรับเชิญของเราวันนี้ครับท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงครับพ่ออีทสุประวัติปัทมสูตรครับพ่ออีทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวแรกวันนี้นะครับ
อืม
พ่ออีทจะมาเล่าเอ๊ะต้องต้องมีชื่อนะ
ครับผมช่วงใช่ไหม
เออ เป็นช่วงเลย นักข่าวคือก็จะมีจะมีอะไรฉายา
ฉายา
ฉายา
อ่า
พบกับข่าวชาวบ้านอีทอ่าน
ดี
ง่ายๆเลย
อ่า
อ่าได้
แล้วก็มี jingle มีแบบมีดนตรีมาแต่แดมแต่แดมแต่แดมมาพ่อป่ะ
อาทำดนตรีสิก่อนเข้าข่าว
ตะลำตะลำตะลำ
น้ำแต่ตั้มตะรำตะรำ
ตะลำตะลำตำตำตะลำตะลำตะลำตำตำตะลำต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 ำ
ปั๊มปั๊มปั๊ม
อ่าโฆษกประกาศนะครับ
ก็ยังไม่ถึงผมสักทีเลย อ่ะเข้าผมนะ
เข้าผมแล้ว
โอเค ข่าวที่จะเล่าวันนี้มาจากหนังสือพิมพ์โบราณ
อืม
ชื่อว่า สยามราชซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ที่คนนิยมในสมัยนั้น
ครับ
ราคาค่าหนังสือพิมพ์สามสตางค์
อืม
วันพุธที่สามมิถุนายนพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่แรมสามค่ำเดือนเจ็ดปีมะแม่จุลศักราชหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสามข่าวนั้นมีความว่าผู้ร้ายทิ้งบัตรสนเท่ห์จะปล้นร้านทองเราจะมาดูกันว่าทำไมถึง มาทิ้งบัตรสนเท่ห์ให้ตำรวจรู้ทำไมเพราะฉะนั้นข่าวเหล่านี้เป็นข่าวแปลกในสมัยเก่าความก็มี
อืม
เดี๋ยวพ่อพ่อเดี๋ยว
ว่า เมื่อเหรอ
พ่อ บัตรสนเท่เนี่ยไอ้คำว่าสนเท่เนี่ย ผมก็ฟังมานานนะมันคืออะไรสนเท่เนี่ย
ต้องหาคำแปลมันให้ได้ก่อนคำแปลของมันก็คือว่าชงน
ชงน
ชงน สนเท่ ยังไม่จริงนักให้พิจารณาดูก่อน สนเท่คือคิดคิดไปชักสนเท่ชัก
สงสัย
สง ใช่สงสัย
สงสัยใช่ไหม
สงสัยแต่มีคำว่าแต่ อะไรก็แล้วแต่
ยังไงพ่อ
ต้องเป็นลายลักษณ์อักษร
อ๋อมีปรากฏเป็นลายลักษณ์อักษร
ถึงจะเรียกว่าบัตรสนเท่ ยังไม่จบถ้าลายลักษณ์อักษรแล้วยังไปลงชื่อว่านายพัน
ต้อง
พลุแตกเป็นผู้เขียน ก็โง่ไง
ไม่ใช่สนเท่ห์แล้ว
ไม่ใช่สนเท่ห์แล้วไปบอกเขาทำไมว่าเราเป็นคนเขียน
โอ
อ๋อ
ต้องไม่มีลาย้รายชื่อของผู้ผู้เขียนจากใครไม่ได้
จาก จาก นิรนาม
นิรนาม
อ๋อ
เออ
ผู้หวังดี
นิรนามผู้มันหวังร้ายนะเนี่ย <laughs> ถ้าสนเท่ห์เนี่ยหวังร้ายเลยแต่ก็
หวังดีประสงค์ร้าย
เออประสงค์ร้ายแต่มันก็บอกว่าหวังดีฉลาดขึ้นนิดๆแล้ว
หวังดี โอเค
เออ
เพราะฉะนั้นจะต้องไม่มีผู้เขียน
ไม่มีชื่อ
จะมีชื่อแต่ผู้ส่งเท่านั้นซึ่งจะเป็นเจ้านายใหญ่สมัยสมัยก่อนสมัยนี้ก็ยังมีนะยังมีแต่สมัยใหญ่ๆสมัยก่อนเนี่ยถึงพระเจ้าอยู่หัวยังมีเลย แล้วก็บางคนก็ก็ทำให้ ท่านแทนพระเนตรพระกรรณของท่านว่าควรจะพิจารณาคนนี้ยังไงคนนี้ยังไง ดีก็มีไม่ดีก็มีแล้วแต่แล้วแต่เจ้านายใหญ่ ถ้าหูเบา ไอ้คนที่โดนบัตรสนเท่ห์ก็ ติดคุกติดตารางกันหมด
เรียกได้ว่าบัตรสนเท่ห์นั้นเป็นบัตรที่ควรพิจารณาให้ดีเลยนะครับ เพราะเนื้อหาในบัตรสนเท่ห์นั้นอาจเป็นข้อมูลเท็จก็เป็นได้
อ่าข่าวข่าววันนี้เกี่ยวกับเรื่องบัตรสนเท่ห์
บัตรสนเท่ห์
อืม
อ่า
อ่า
เนื้อเนื้อความข่าวเป็นไงครับ
บัตร เป็นว่าที่ตั้งจำหน่ายเครื่องเพชรนินจินดาที่หนึ่งและเครื่องทองรูปพรรณต่างๆอยู่ที่ถนนบ้านหม้อ ตำบลสี่กัก พญาศรีพระนครตรงนี้ก็ยังมีนะ
อยู่ไหม
สี่กักยังอยู่นะ
สี่กั๊กเหรอพ่อ
เหรอ
สี่กักไงสี่กักพญาศรีอ่ะ
เมาเมาไม่เมาแอ๋นะ
ปัจจุบันตรงนั้นมันคือ
สี
สีกะ
สี่กักเนี่ยมามาจากกงเหมือนกันอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออสมัยนั้นเขากินเหล้ากันแถวนั้นสองกงเป็นหนึ่งกัก
อ่า
อ๋อ
สองกักเป็นหนึ่งแบน
อ่า
เอ้ยสมัยนั้นใช้เลขสี่ทั้งนั้นนะสี่สลึงเป็นหนึ่งบาทสี่ตำลึงเป็นหนึ่งอะไรนะทำนองเนี้ยก็ใช้ตีกักตีกักคุณทำให้ผมเขวผมกำลังอ่านข่าวอยู่
ใช่เพราะ เออ
ครับ
ตีกักพระนครได้รับบัตรสนเท่
อืม
รวมกันมีสองร้านร้านละหนึ่งฉบับความสำคัญในจดหมายที่จะแปลเป็นภาษาไทย มาจากภาษาจีนมีว่าให้ร้านตู้ทองทั้งสองแห่งนั้นระวังตัวให้ดีอย่าเลินเล่อเพราะจะถูกปล้นในไม่ร้านใดก็ร้านหนึ่งในเร็วๆวันนี้เจ้าของร้านตู้ทองทั้งสองแห่งเมื่อได้รับทราบความในบัตรสนเท่ห์นั้นแล้ว
โอ้ย
ต่างก็พากันตื่นตกใจเป็นอย่างยิ่งและได้บอกกล่าวบรรดาร้านตู้ทองใกล้เคียงกันให้ทราบโดยทั่วกันเพื่อจะได้ช่วยกันระมัดระวังโดยกวดขันนอกจากนั้นยังนำความในบัตรสนเท่ห์ไปแจ้งให้ตำรวจพาหุรัตน์เอ้ยพาหุรัตน์สมัยนั้นมาแล้วเนาะ
อืมเรียกกันแล้ว
พาหุรัตน์เพื่อขอความคุ้มครองป้องกันโจรภัยอันอาจจะบังเกิดขึ้นได้และเมื่อตำรวจได้ทราบความเรื่องนี้แล้วก็มิได้นิ่งนอนใจได้จัดกองตรวจแยกย้ายกันออกทำการคอยป้องกันอยู่อย่างกวดขันทั้งกลางวันและกลางคืนต่อจากนั้นข่าวก็จบลงดื้อๆ
อืม
มันเหมือนก็เป็นเป็นบัตรบัตรสนเท่ห์บัตรขู่ป่ะพ่อ
ตอนนี้พอมีความสงสัยว่ามันคง
แจ้งให้ทราบป่ะพ่อ
มาทำไมมาแจ้งให้ทราบอ่ะแจ้งว่าจะเข้าไปปล้น
เออ เออ
มันต้องถูกกลั่นแกล้งกันได้นะ
เออ
เพราะฉะนั้นก็ตรงตามเป้าประสงค์ละบัตรบัตรสนเท่ห์เนี่ยอีกในหนึ่งคือกลั่นแกล้งกันก็มีส่วนอยู่ด้วย
อืมทำให้เกิดความวุ่นวาย
วุ่นวายอันนี้อันนี้แจ้งในเรื่องดี ทำให้คนที่เป็นเจ้าของร้านทองนั้น
อืม มุมบวก
รู้มุมบวก
อืม
แต่บัตรสนเท่ห์จริงๆมันมุมลบทั้งนั้นเลย
ร้านทองนี้ขายของปลอมอย่าไปซื้อนะ
นั่นแหละ บัตรสนเท่ห์
เหมือนแกล้งกันนะอีกร้านหนึ่ง
ผมผมชักไม่สนเท่ห์คุณเท่าไหร่แล้วคุณฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นดีดี
ก็ ก็ แสดงว่าถ้าเขียนว่า ร้านทองร้านนี้เป็นทองจริงๆนะอันนี้ถือว่าไม่ใช่บัตรสนเท่ห์
อ่ะ ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้อวยอันนี้โฆษณาละอันนี้โฆษณาโฆษณา
ชื่นชม อวย อ๋อ คดีเมื่อกี้นี่ก็คือ ไม่มีมีอะไร
เจ้าไม่มีอะไร
เหมือนกับขู่เฉย
เหมือนขู่เฉยๆทำบัตรสนเท่ห์ไปคือประสงค์ร้ายอ่ะ
ประสงค์ร้าย
ประสงค์ร้ายอันนี้ไม่ได้ประสงค์ร้ายกับร้านเจ้าของทองนะประสงค์ร้ายกับคงเพื่อนร่วมอาชีพอ่ะระวังไอ้นี่จะเข้ามาเขาป้องกันไว้แล้ว
อ๋อ
อาจจะไปรู้
อ๋อ
เออ
มัน
ว่านี่จะมาปล้นก็เลย
อ่ามันประสงค์ร้ายกับบัตรบัตรสนเท่ห์ทั้งนั้น
เราลองเขียนบัตรสนเท่ห์กันไหม
เขียนถึงใครล่ะ
ก็เขียนนี่แหละ
คุณคุณสองคนหน้ามีเป่งเลยเรื่องครอบครัวเนี่ยมันน่ามันน่าจี้
คือ
เลย
ดูๆแล้วพ่อเนี่ยไม่น่าอ่านข่าวพ่อน่าเป็นฝ่ายยุแยงแทงหรือเปล่า
ปรากฏเป็นคน ปรากฏลายมือผม มีบ้างมีเมียคุณบ้างมีเมียไม่แจ้งมาแล้วเฮ้ย ลายมือคุณสุภวัฒน์เขาทั้งนั้นเลยเขียนว่าตอนแท้ดูดูแล้วลองสิลองลองเขียนซึ่งกันและกันเนี่ย
อ่ะลองดูลองดู
เอาละครับ เมื่อได้ฟังเรื่องราวของบัตรสนเท่ห์กันไปแล้ว ทีนี้ก็ถึงตาพี่เท่งและพี่พันธ์ได้ลองเขียนบัตรสนเท่ห์จริงๆกันดูบ้าง ว่าจะออกมาเป็นอย่างไร
ลองดูสิว่าใครจะร้ายกว่ากัน
อือฮึอือฮึ
อืม
อ่าผมจบแล้ว
อ่ะ
ข้อความว่า
อืม
ขอนแก่น
ขอนแก่นคือจังหวัดใช่ไหม
ยังเลี้ยงดูไหม
ไหมล่ะ
จาก คนฝั่งเมีย โอ้
อืม
โห ล่วงเลย
ล่วง ของของล่วงกระจาย
นี่นายพันเป็นขนาดนี้เชียวเลยเนี่ย
นี่
ใช่
แต่เขาไม่ได้บอกชื่อนะพ่อ
ไอ้คนที่ส่งบัตรเทศมาเขายังถามว่า ยังเลี้ยงดูอยู่ไหมแล้วจากใครอะน่าเห็นใจแล้วนะ
อืม
อ่า
จากคนฝั่งเมีย
อ๋อพับผมก็หยิบมา
อ๋อ น่าจะเป็นญาติฝ่ายหญิง
อันนี้น่าจะมีมูลเอาละ
อืม
มันยังมีอีกบัตรหนึ่งความว่า
คุณเท่ง คุณมีบางอย่างปิดบังเมียอยู่ใช่ไหม จากผู้หวังดี
เฮ้ยถ้าอย่างนี้นะถ้าเป็นเป็นผมนะ
อืม
ผมใจหายเลย เพราะผมเก็บเงินเอาไว้บั้นปลายชีวิต ร้อยกว่าล้าน เพื่อจะให้เมียตอนที่เราลูกเต้าเราสบายแล้ว
ไม่ใช่เรื่องเงินเขาเขาเขียนมา
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยว
แต่ถ้าอย่างนี้ยังไม่เจ็บแสบนะ
อ่าฮะ
เพราะจะมีอะไรปิดบัง
อืม
อืม
คุณแอบซื้อที่หรือเปล่า
เออยังไม่ยังไม่ได้ระบุชัดเจน
เออ
หรือแอบเก็บเงินหรือเปล่าแอบไปซื้อ
อืม
อืม
บงซื้อบ้านหรือจะแอบมีผู้หญิงหรือเปล่า
อ่ะ
ยังกว้างๆนะ
กว้างกว้างกว้าง
กว้างไง
กว้างไป
มันเกิดขึ้นจากใบนี้ขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นใบนี้อาจจะเป็นการแก้แค้นก็ได้
อือฮึ เหมือนเหมือนเหมือน
อืม
เป็นบัตรสนเท่ห์ที่การแก้แค้นความจริงอาจจะสักสิบเปอร์เซ็นต์
เหมือน ลดความน่าเชื่อถือ
ลดความน่าเชื่อถือ
ของของคนที่ส่ง
ใบนี้โดนก่อน
อืม
โอ้โดนเยอะไหมพ่อ
เนี่ย เยอะที่
เยอะบ้านแตกเท่าไหร่ขาดอะ
บ้านแตกสลายขาดไม่ได้เกิดเป็นผู้เป็นคนเลยล่ะ
ถ้าอย่างนี้คนที่ทำงานก็หมายถึงว่าผิดลูกผิดเมียอาจจะต้องออกจากงาน
ต้องออกจากงานสิก็ออกจากงาน
ได้เลยนะอืม
เนี่ยคืออันตรายของบัตรสนเท่ห์ทั้งนั้น
อืม
ถ้าเผื่อเขาไม่จริงล่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
คุณก็ได้ถูกไล่ออกจากงานเปล่าๆพี่ๆอ่า
ก็มีนะบางคนแบบแกล้งกันที่พ่อบอกว่าแกล้งกันก็มี
มี แกล้งกันนะแกล้งกันนะ อย่างนี้จริงหรือไม่จริงพอต่อไปก็เป็นประวัติที่ไม่ดีแล้ว
อืม
ทั้งสองอันเนี่ยมันก็คือบัตรสนเท่ห์ที่จริงๆแล้วถ้าคนหูไม่เบาอย่างเจ้านายนะ
อืม
ไม่ควรจะพิจารณาอย่างนี้ควรจะพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลมาคุยกันอะไรแต่ละรู้ความเป็นไปได้ของเขาว่ามันเป็นอย่างไร
งั้นเรื่องผัวผัวไม่เมียก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องใหญ่เหมือนกันนะพ่อเนาะ
เป็นเรื่องเรื่องใหญ่มาก
มันทั้งเป็นเรื่องของอารมณ์ผสมกับเรื่องของงานเรื่องของ
เออ มันอยู่ที่คนคุณอย่างอย่างพวกเราโดนนะสองคนเนี่ย
ฮะ
มันจะรู้สึกตกใจอะ
ครับ
แต่เขาล่ะเขาจะธรรมดาเขาจะปกติ
ชินเขาชินแล้วใช่ไหม เขาโดนมาเยอะ
ฮะเขียนมาดีกว่า พูดพูดมันแรงไป
เออนะนะเอ้าเห็นก็บอกเขามีใบ
เออเออ
ขออนุญาต มีเมีย
สมัยนั้นนะ
มีเหรอพ่อ
มีสมัยสมัยสมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้าเลยนะต้องมี
หมายถึงหมายถึงคนที่มีเมียอยู่แล้วแล้ว
ใบอะไร
ใบขออนุญาตขออนุญาตตัวหัวหน้างานไงส่วนใหญ่สมัยนั้นคนที่ทำงานเนี่ย
ขอมี
<coughs> ทำทำเอกชนสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำราชการ
อืม
เมื่อทำราชการแล้วเนี่ยหัวหน้างานเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์จะเพ่งเล็งเราด้วยเรื่องต่างๆที่ ไม่ดีต่างๆเนี่ย
อือฮึ
ก็รวบรวมมา มันรวมไปถึงการที่จะมีครอบครัว จึงต้องมีใบขออนุญาตจากนายงานใหญ่หรือจากผู้ใหญ่ว่าต้องมีใบอนุญาตให้แต่งงานได้
เฮ้ย
มีใบอนุญาตขออนุญาตให้แต่งงานได้นะซึ่งมีรายละเอียดตึ๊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 ด
อืม
หลายคนคงอยากรู้แล้วว่าใบอนุญาตให้มีภรรยาเป็นอย่างไร วันนี้คุณพระช่วยได้นำตัวอย่างของใบอนุญาตให้มีภรรยามาให้ได้ชมกัน ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ
อนุญาต
นี่ก็เรียกว่าใบอนุญาตให้มีภรรยา
ก็แสดงว่ายังไม่มีเมีย
อ๋อยังไม่มีเมียหรือภรรยา
ก็ต้องสืบประวัติหมดทั้งคนที่จะแต่งงานฝ่ายชายและคนที่จะไปสู่ขอซึ่งเป็นฝ่ายหญิงว่ามีคุณสมบัติ ด้วยประการราชนี้หนึ่งต้องทำสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะไร
คุณพร้อมหรือยังที่จะมีเมีย
คุณเท่งลองอ่านที่ความเขาเขียนว่ายังไง
ใบอนุญาตให้มีภรรยาหรือมีเมียนะครับ
อืมครับ
นั่นฟัง
เขียนที่ศาลาว่าการ พระราชวังวันที่
อืม
ยี่สิบสาม พฤศจิกายนพระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบสี่ร้อยเจ็ดสิบหกก็รัชกาลที่เจ็ด
เจ็ด
รัชกาลหกต่อเจ็ดเออ
อนุญาตให้ ว่าที่รองเสวกตรีรองเสวกตรีโอ้ยศยศไปก่อนนึง
เสวกมั้ง
เหรอ รองเสวกตรี
เออ
กรมบัญชีพระราชวัง ซึ่งได้ยื่นเรื่องราวขออนุญาตมีภรรยา
น่ะ
ลงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศสองสี่เจ็ดหก
อืม
โดยจะทำการแต่งงานหรืออยู่กินกับนางสาวจรัญ
อืม
ซึ่งเป็นบุตรีพระศรีประชา บิดา อันตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ถนนซอยทรัพย์ตำบลอำเภอบางรักได้แต่งงานหรืออยู่กินกับผู้
กินกับ
ขอขอนอนก่อนนะ
ที่ กล่าวนี้ตาม
น่าจะใกล้เสร็จแล้วพ่อ
เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จยัง
ที่ขอโอ้
แล้วก็ลงนามใช่
เห็นไหม
ลงนาม
ไหมครับ?
ลงนามผู้ผู้อนุมัติ
อืม
นี่เป็นเพียงใบที่ขอนะแต่รายละเอียดในการขอเนี่ยเอ่อเท่าที่ฟังปู่ย่าตายายเล่ากันมานะ
ครับ
เขาป้องกันอันดับแรกเลยคือผู้หญิงที่เป็นโสเภณี จะมาแต่งงานกับคนธรรมดา เพราะผู้หญิงโสเภณีสมัยนั้นอ่ะจริงๆแล้วถูกริดรอนเลยนะแทบแทบจะไม่มีโอกาสได้มาแต่งงานกับคนดีแล้วรวมไปถึง ผู้หญิงที่ได้รับการระบุว่าเคยไปรักษาพยาบาลเกี่ยวกับโรคภัยที่มาจากการ หน่องแนงกัน คือเป็นโรคอะ
มีเพศสัมพันธ์กัน
อะ
เออ
เหล่านี้เป็นหนึ่งในเกือบยี่สิบข้อที่ระบุอยู่ในนั้นด้วย
อืม
นอกจากนั้นรายละเอียดก็มีว่าอ่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครมีบ้านเรือนเท่าไหร่มีทรัพย์สมบัติอย่างไร มีความเป็นอยู่อย่างไรเคยมีสามีมาหรือยังถ้าเลิกจากสามีมีใบอนุญาตจากสามีหรือไม่ฝ่ายชายก็ต้องมีรายละเอียดอย่างเงี้ยให้
อืม สอบ ตรวจสอบด้วย
ให้ญาติฝ่ายหญิง ตรวจสอบด้วยว่าเป็นคนที่มีภรรยามาหรือยังเป็นคนที่เจ้าชู้กินเหล้าสำมะเลเทเมามาหรือเปล่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับผู้หญิงไหมมีภรรยาซ่อนอยู่เท่าไหร่เป็นอะไรต่ออะไร
อืม
ดีนะไม่เกิดยุคนู้นน่ะ
อ่ะหน่อยเด้
เออ
ใช่ไหม
นะ
เออ
ไอ้ใบนี้น่ารักนะผมว่าอยากให้สมัยนี้มีอีกว่ะนะสมัย
อืม นะครับ
ก็จริงจริงนะพ่อ
นี้มีอีก เออ
มันเหมือนเป็นการตรวจสอบทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะ
เออใช่
ใช่เปล่าเนี่ยต้องขอบคุณรายการเนี่ยรายการ
อืม
เออเนี่ยทำให้เรารู้แปลกๆนะเนี่ย
คุณพระช่วยทำทำผมรู้นะ
เออรู้เนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย
อืม
เนี่ยเมื่อก่อนไม่เข้าใจว่ามีใบอย่างนี้เนี่ยใบอนุญาตให้มีเมีย
อืม ดีมาก
บางเรื่องบางราวตั้งแต่ ยุคโอ้โหมาเกือบร้อยปีนะ
ที่ไม่รู้ก็เพิ่ง
นะ
เราก็ไม่รู้
รู้นะ ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช่ ผมว่ามันก็อาจจะสอดคล้องกับยุคสมัย
เพิ่งรู้นะตอนตอนที่เขา เขาบอกว่าพ่อ แล้วพวกเราจะพูดกันเรื่องนี้เรื่องใบอนุญาตสมรสเนี่ย
เออ
ก็แปลกดีแต่รู้สึกดูเป็นประโยชน์แก่ ทั้งผู้ชายผู้หญิงอะผมว่าเป็นประโยชน์หมดแล้วควบคุมดูแลใน
ใช่
ครับ
ความเป็นมาในกำพืชของทั้งผู้ชายผู้หญิงครับ
อืม ทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ในช่วงข่าวพาไปแต่ละข่าวแต่ละข่าว
อืม
เราก็จะมี รายละเอียด
อืม
มีดีเทล
ครับ
อืม
จากบัตรสนเท่ห์ มาเป็นบัตรอนุญาตให้มีภรรยา
ที่ภรรยาบัตรเนี่ยแปลก
อืม นะฮะ
สัปดาห์หน้าเตรียมข่าวอะไรดีๆมาเล่าสู่ฟังอีกนะ
ครับถ้าว่างนะครับ
ทำไมว่างอะพ่อ
ถ้าไม่ว่างก็จะพยายามให้ว่าง
ก็จะได้มีข่าวมา
จะได้มีข่าวมาเออ
อ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณครับศิลปินแห่งชาติครับพ่ออีทสุประวัติปัทมสูตรคร
ครับสวัสั
ขอบคุณ
บ
ดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
มากครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาดูว่าพ่อจะเอาข่าวอะไรมาเล่าให้เราฟัง
ครับผม
นะครับผมนะฮะอ่ะวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วครับผมเจอเจอกันทุกวันอาทิตย์ตะวันโด่งสิบโมงตรงกับคุณพระช่วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอเสียงกลองยาว
นี่ครับพ่อ กลองยาวมาเลยนะ
สวย ทางก็จะดีเออ ชอบก็จริงๆ เคยบอก